มาต่อค่ะ รถตำรวจ <laughs> โอ้ นี่รถดับเพลิงค่ะ รถดับเพลิง Rolls Royce อันนี้เขาสะสมสีแน่ๆเลยอ่ะ เปิดหลังคา หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ตาลทองค่ะ Bentley พอพูดถึงยี่ห้อนี้ทุกคนนึกถึงโฆษณาที่เขาเป็นไวรัลกันทั่วโลกไหมคะ <laughs> ที่เขาทำนิ้วดีดเคาะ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  <laughs> เขายังคงความคอนเซปต์ความหรูหราของเขาไว้นะคะ ดูย้อนไปค่ะ Mercedes-Benz สามร้อย เอส แอล ต่อไปเป็นเวอร์ชันของ Benz แล้วค่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสองแปด จริงๆดิฉันก็ถ้าดิฉันรู้จักยี่ห้อดิฉันก็จะบอก ได้นะนะคะว่ามันเป็นรุ่นไหน <laughs> แต่บังเอิญหลายๆยี่ห้อไม่รู้จักค่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู หกสามห้า ซี เอส ไอ Auto นี่ อันนี้เป็น Ford ค่ะ Scorpio Estate Vauxhall บ้านเราอาจจะออกเสียง Vauxhall แต่ว่าฝรั่งพูดออกเสียงตัว X ควบคำว่า Hall ก็จะเป็น Vauxhall ประมาณนี้ค่ะ Triumph มองย้อนไปนะคะ โชคดีที่แดดออกให้ค่ะวันนี้ โอ้ Morris Austin เอ สี่สิบ Austin Allegro if <laughs> ถ้าพูดถูกนะคะ ไม่แน่ใจว่าพูดถูกไหม ฟังสำเนียงชื่อรถดูมันเหมือน ออกเป็น อิตาลีหรือเปล่า Austin สองพันสองร้อย Austin Maxi น่ารักจัง นี่ มีที่มาที่ไปด้วยเห็นไหมคะ ทุกคนสุดยอดมาก โอ้ย
But these are all the cars I grew up with.
มาแล้วค่ะ ผู้ชายคนนั้นตามดิฉันทันแล้ว แล้วก็ถ้าตามดิฉันทันแกก็จะมาบอกอธิบายนู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งดิฉันต้องการเงียบๆนิดนึง ดิฉันพูดเบาไปหรือเปล่าไม่รู้ทุกคน แต่ว่าดิฉันไม่ต้องการที่จะพูดดังเพื่อทำลายความสุขของคนอื่นในการชมนะคะ จากเก่าก็มีค่ะซิงเกอร์ค่ะทุกคน <laughs> นี่คือที่เราซูมให้ดูที่ผ่านมานะคะ
We have one of those.
นี่ดิฉันเอาจากอันนี้รุ่นเดียวกันนะคะ เป็นของแม่ยายลุงเอียนค่ะ <laughs> เป็นจากของแม่ยายลุงเอียน ซึ่งรื้อออกมาตอนขายบ้าน ไม่มีใครเอานะคะ น้องชายของลุงก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นดิฉันเอา เขาจะเอาไปทิ้งค่ะ ดิฉันเอาแล้วก็เอากลับเมืองไทยแล้วด้วย ใส่เรือกลับเลยค่ะ หลายอย่างที่ดิฉันเสียดายจากบ้านแม่ยายของลุงเอียนนะคะ หลายอย่างดิฉันควรจะเอาแล้วก็เก็บ ไม่ได้ไม่ทันได้นึกว่าเราย้ายกลับแล้วเราจะเอาใส่เรือไปนะคะ เสียดายมาก
Mm.
นี่อ่ะ อันนี้ที่พยายามซูมให้ทุกคนดู ตอนแรกไม่เห็นว่ามันเป็นทางเดินมานะคะ ซีดานแชร์ เป็นจักรยานค่ะ จักรยานแต่มีถังน้ำมัน <laughs> นี่ โอ้ ตะกร้า ตะกร้าดั้งเดิมมากค่ะ ฝุดฝุดไปเลย คันสีแดง คันสีแดง โอ้ย น้อง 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 อันนั้นไม่รู้เครื่องอะไร นี่ มาดูอันนี้ค่ะ เก่าไปอีก เก่ากว่าไปอีกค่ะ
The very first idea.
นี่ อันนี้ล้อเดียวค่ะ ล้อเดียวให้ลุงถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวเราไปทำแบบจำลองที่เมืองไทยประดับคาเฟ่น้อยเรา <laughs> คาเฟ่ยังไม่เกิดเลย แต่คิดนู่นคิดนี่คิดนั่น ทุกคนดู บอกลุงให้ถ่ายให้ทั่วๆหน่อย เผื่อใครอยากจะดูไว้ไปเป็นตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ สามล้อ สามล้อ และสามล้อ
This one, you sit on it and ride it that way.
ทุกคนคันใหญ่ มีใครอยากดูเป็นตัวอย่างไหมเผื่อเอาไปทำคาเฟ่คาเฟ่ อือหือ ตอนนี้พาทุกคน ขึ้นมาดูที่รถคันนี้ค่ะ นี่มีหน้าต่าง ดิฉันค่อนข้างมั่นใจว่าเขาให้ขึ้นนะ ถ้าเขาเอาไม้มาให้เราเดินแบบนี้นะคะ มีกระจกลายแบบนี้ด้วยนะ ประตูเปิดออก ทุกคนชอบ แล้วก็ลงค่ะ
Yeah.
ทุกคน ล่วงเลยมาจนครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
So the sort of thing that would go around traveling.
ตอนนี้ ดิฉันเหนื่อยมาก ดีเขามีเก้าอี้ให้นั่งพักค่ะ
So
เขารู้ได้ไงว่าเราเดินประมาณนี้เราจะเหนื่อยแล้วก็นั่งตรงนี้นะคะ หรือเขาทำไว้ให้คนที่ขึ้นบนเอ่อตรงนี้แล้วเหนื่อยแล้วก็มานั่ง เออเขาช่างรู้ใจนะทุกคนเนาะ เรายังเหลืออีกสองสองอาคาร ที่ยังจะต้องเดินอยู่ ตัดก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะ